โมปรามาจมหาเทวะสเปยัคฆาปลายันตีปรามาจมหาเทวะอภิราภาพวันตุเมหาปุญโญมหาลาโภะวันตุเมนิเตภาหุหะติพุทธะมหาอุทตโมปิชายาเวระทัตโยเวระโทนายังเวระเฮสาเวระทาสีเวระทาซาเวระอิโยพุทธะสัตว์อนิมา โยมมหาลาโภปวันตุเมหิเตภะโหหติพุทธะมะอาุนาโมพุทธายะวิระทะโยเวระโคนายังวิระหิงซาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุถะสะมณีมามะพุถะสะสวะหมสัมปติฌานีนาสังสิโมสิวินทราภาฮาฮาเรือสัมป च ิชานินาสังสิโมพระมาจามณเทวาปะปิยะก้าปะละยันติพระมาจํ ุกิ์สสัมปจิตชาเมนะสังสิโมเพ่งเพ่งพาพาเรือเรือสัมปจิตชามินาสัง